ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้นะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาสวมบทนักการเมืองเต็มตัวค่ะขึ้นเครื่องบินไปหาเสียงที่เชียงใหม่ไปแบบเครื่องบินพาณิชย์ปะปนกับประชาชนทั่วไปนั่ง Economy Class ไม่มี VIP ใดๆนี่พลเอกประยุทธ์มีคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคแล้วก็มีคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกรัฐบาลนะคะไปกันแบบนี้นี่ช่วงต่อแถวเช็คอินนะคะพี่ไก่นี่กำลังจะเข้าเครื่องแล้ว
ครับ
ปนกันไปกับประชาชน
ดูเป็นขั้นตอนดูปกติสำหรับคนทั่วไป
ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นเพราะอะไรคือไม่เคยไปเครื่องบินพาณิชย์อ่ะ
อ่ะ
ก่อนหน้านี้เคยมีครั้งหนึ่งนะคะพลเอกประยุทธ์นั่งเครื่องบินพาณิชย์ไปหาเสียงที่ชุมพรแต่ตอนนั้นเหมาลำไปเลยเช่าเหมาลำไปเลยให้ผู้สื่อข่าวที่จะไปทำข่าวขึ้นเครื่องไปด้วยเหมาทั้งลำนี่ ปีนกรึบกรึบกรึบเข้าไปแล้วค่ะ พลเอกประยุทธ์นั่งติดริมหน้าต่าง
แหม ตูนใช้ศัพท์ปีนกระดึบกระดึบกระดึบเข้าไป
<laughs> นึกภาพตัวเองตอนเข้าไปไงมันยากนะ
คือ มันยากมันเข้าไปยากเอาคนเขาก็ถ่ายรูปนะ
นักท่องเที่ยวทั้งไทยทั้งต่างชาติค่ะมาขอถ่ายรูปเซลฟี่กันคึกคักเลยนะคะดูบรรยากาศสักหน่อย
โอ้โห
ลาราชการตลอดทั้งวันเลยนะคะ นี่ ใน พอลงจากเครื่องบินนะคะไปถึงที่นี่ภาพนิ่งภาพนิ่งนี่ค่ะ
อืม
ลงจากเครื่องบินไปถึงที่เชียงใหม่เนี่ยอันดับแรกก็ไปไหว้พระก่อนนะคะไปที่วัดยางกวงอำเภอเมืองสักการะอนุสาวรีย์พญามังรายมหาราชเพื่อความเป็นสิริมงคล จากนั้นไปเดินหาเสียงขอคะแนนพ่อค้าแม่ค้าประชาชนที่ตลาดก้อมแล้วไปแวะทานข้าวซอยที่ร้านลุงประกิตร้านดั้งเดิมเก่าแก่ของเชียงใหม่ซึ่งเป็นหนึ่งในเมนูที่นำไปเสิร์ฟผู้นำเอเปกที่ผ่านมาด้วยนะคะ
ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่รวมไทยสร้างชาติ
ดันท่านเข้าไป ดันเข้าท่าน
นี่บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะคะคึกคักเลยมีแฟนคลับมาให้กำลังใจ ระหว่างเดินหาเสียงค่ะมีผู้สื่อข่าวต่างประเทศท่านหนึ่งสอบถามพลเอกประยุทธ์ว่าประชาชนต้องการเปลี่ยนแปลงทำไมถึงไม่ให้โอกาสในการเปลี่ยนแปลงกับประชาชน พลเอกประยุทธ์ตอบไปว่า election
Prime Minister, Thai people want to change. Prime Minister, Thai people want to change. Why don't you give people a chance to change in this country?
Election is a chance.
ท่านที่ยืนข้างๆนะคะเป็นผู้สมัครสสเชียงใหม่คุณชินภัทรกิจเลิศสิริวัฒนาพอพลเอกประยุทธ์ตอบ election ก็เลยอธิบายเพิ่ม election is a chance to change ก็คือการเลือกตั้งนั่นแหละโอกาสในการเปลี่ยนแปลงไง ขยายความ
ครับ
จากนั้นพลเอกประยุทธ์ก็เดินทางไปดอยม่อนแจ่มอำเภอแม่ริมค่ะไปพบปะกับประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์บอกว่ามาหาด้วยความเป็นห่วงที่ผ่านมาพยายามแก้ไขทุกปัญหาให้ดีขึ้นและขอความร่วมมือช่วยกันแก้ไขฝุ่น PM 2.5 นะคะ เสร็จจากที่ดอยม่อนแจ่มเห็นว่าช่วงเย็นจะไปเดินหาเสียงต่อค่ะที่ตลาดนัดศรีบุญเรืองและจะกลับกรุงเทพ 3 ทุ่มครึ่งนะคะ บรรยากาศนี่คึกคักแต่ย้อนกลับไปตอนเช้าตอนอยู่กทมเนี่ยวันนี้พลเอกประยุทธ์ไปร่วมพิธีบวงสรวงวันสถาปนาองค์พระหลักเมืองครบรอบ 241 ปีท่านให้สัมภาษณ์สื่อหน้าไม่ค่อยจะยิ้มเลยผู้สื่อข่าวก็เลยทักว่าเกี่ยวกับการที่เมื่อวานนี้คุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ไป ผู้สื่อข่าวใช้คำว่าไปป่วน ใช้ว่าไปป่วนระหว่างที่พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่เยาวราชเมื่อวานหรือเปล่า พลเอกประยุทธ์บอกอ๋อไม่ได้ป่วนอะไรผมไปของผมท่านก็ไปของท่านไม่เกี่ยวอะไรกันแต่ที่ไม่ยิ้มเพราะอากาศมันร้อน
เมื่อวานนี้ที่คุณชูวิทย์ไปป่วนระหว่างลงพื้นที่อย่างนี้มองยังไงคะ
วันนี้นายกหน้านิ่งหน้านิ่งๆต้องยิ้มหน่อยนะวันนี้ ฮะ ต้องยิ้มวันนี้วันดีต้องยิ้ม